ดีเพื่อนๆทุกคนนะครับมาพบกับผม Cryveryvery อีกแล้วและนี่เกมที่ทุกคนกำลังรับชมอยู่ก็คือ Mega สงครามสัตว์เลี้ยงนะครับ นี่ก็ part ที่ 6 กันแล้ว นะเฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้พูดอยู่ อ้าวชิโกริต้าครับ แจกฟรีเหรอนี่ฮะเดี๋ยวก่อนโหไอหมู เยอะมากครับเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์นะ เอ้าซื้อไม่ได้ไปครับ วันนี้จะมาลุยบทที่2กันนะ หลังจากที่ทิ้งช่วงมาสักพักหนึ่งเลย ไม่รู้ว่าเอาเวลาไปทำอะไรไร้สาระอยู่ตั้งเยอะนะ ไม่รู้ไม่มีสาระหรือไร้สาระไม่รู้ว่ะช่างมันเถอะครับ เมืองอาซาเลอาซานั่นแหละ <laughs> ไปครับ บทที่2เราจะจบแล้วนะฮะ เริ่มความฝันของเรา นะวันนี้ก็จะมาเคลียร์เรื่อยๆเลยดีกว่า แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ไม่มีอะไรติดค้างแล้ว <laughs> ไปครับ สาธุ สาธุนะฮะ ขอให้จบไวๆด้วย ไปก่อนหนึ่งทีครับ พ่นไฟ โอ้ โถตายไม่หมดแล้ว รู้สึกว่ามันจะเก่งขึ้นแล้ว เห็นได้ชัดเลยว่า จากการว่า เอ๊ะ มีคนอยู่ข้างหน้า จะไปต่อไหมล่ะ งั้นก็เอาชนะ ลานูของก่อนแล้วกัน ในนี้มีแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้นที่จะผ่านเมืองเกณฑ์ไม่ได้ แปลก นี่มันก็คือผู้ป่วยโรคจูนิเบียวในตำนานสินะ งั้นจากนี้ก็ต้องปล่อยให้ลานูเล่นให้เต็มที่นะ พร้อมนะ ระวังพวกมันมากันแล้ว ลานูตัวอะไรวะ <laughs> คืออ่านติดขัดหน่อยนะบางทีแบบชื่อมันชูชูแซะเซงคุงกังคิงคุงกังอะไรของมัน ภาษาญี่ปุ่นนะ ประมาณนั้น <laughs> อ่านไม่ค่อยออกนะ มัน ซูชิชะเชอะหาอะไรไม่รู้ เยอะแยะไปหมดเลย เลเวล9แล้วฮะ อ้าวแล้ว <laughs> เลเวล9อยู่คนเดียวเหรอเนี่ย เรียบร้อยครับ เรามาเมืองที่3มาแล้ว เมืองโคงาเนะอะไรของมัน โคงาเนะ โห รู้สึกว่ามันจะเก่งนะ เดี๋ยวเราไปเตรียมอัปเกรดทีมกันดีกว่า ว่าจะใช้ชิคกอริต้านะ เพราะมัน2ดาว นะ ตีบวกกันเลยดีกว่า เลื่อนขั้น ไม่ได้ เอ้า เลเวลเพิ่มไม่ได้ใช่ไหม เวลางั้นเราเปลี่ยนแค่ทีมนะ เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงธาตุพืชเหมือนกันนะ ไม่ต้องเปลืองของด้วย เราไปตีบวกอุปกรณ์ก่อนดีกว่า เอาให้เต็มครับ <laughs> เลเวล12กันแล้ว โอ้โห ไปมาเงินก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะ โอเค เอาภารกิจเสร็จด้วยครับ ไปดูกันต่อเลยดีกว่า นี่ครับ โคนังนี้ครับ ไปเลย เราเปลี่ยนธาตุพืชเป็นชิโกริต้าแล้วนะฮะ คิดไม่ถึงว่าในที่แบบนี้ นอกจากจะมีนักข่าวอย่างฉันคนนี้แล้ว ยังจะมีคนอื่นมาอีก พวกเราก็แค่เดินไปเรื่อยๆน่ะ โอเค งั้นพวกเธอต้อง ก็เดินกันไปแล้วกัน ฉันขอตัวก่อน เดี๋ยวสิ โอเค ที่จริงพวกเราหลงทางน่ะ ฮ่าฮ่า งั้นให้ฉันพาพวกเธอออกไปแล้วกัน โห มึงพาอย่างงี้ครับ <chuckles> การพาออกไปคือกูต้องสู้กับโปเกมอนใช่ไหม ยากนะฮะทีมผม โอ้ย มันคุยออกมาแล้วครับ ทุบมัน ตายครับ โอ้ย เรียบร้อยครับ โห ยากเหมือนกันนะ สู้กับพวกนี้ครับ ไหนลองดูครับ เอ้า <chuckles> ฮิวเลือดเหรอเนี่ย โอ้โห นึกว่าจะเป็นแบบ อะไรไปนะฮะ โอ้ย โอ้ย จะตายเลยฮะ อิชิซึปเตะ ใช่ไหม นั่นไงครับ อ๋อ ฮิวเลือดให้ ตัวในทีมที่เลือดลดนะฮะ ใครเลือดลดก็จะ ฮิวให้ นะฮะ ซึ่งก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียปนกันไปครับ <chuckles> ถ้าจะให้ดีกว่านี้น่าจะฮิวมาทั้งทีมเลยนะ <chuckles> คือแบบลดแล้วฮิวทั้งทีมหรือเปล่า เพราะเมื่อกี้มันลดตัวเดียวเรายังไม่ได้ลองเลย เดี๋ยวให้ข้อมูลผิดๆไป <chuckles> กลัวเหลือเกิน เรียบร้อยครับ เลเวล 2 ลุยกันยาวๆเลยครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ใช่ วันนี้วันอาทิตย์ครับ จะบอกว่า เรือเจ้าสำราญนะ สำหรับคนที่ปลดล็อกแล้วนะ ก็จะสามารถเล่นทั้งอควาและแก๊งล็อกเก็ตได้เลยนะฮะ จะเปิดเฉพาะวันอาทิตย์ นะ ส่วนวันไหนทีมไหนเปิดก็ยังจำไม่ได้นะ เดี๋ยวไปดู เข้าไปดูในเรือเจ้าสำราญมันจะบอกนะฮะว่าอันไหนเปิดวันไหน นะฮะ ซึ่งวันนี้จะเปิดทั้ง2อย่างเลยจะได้ EXP 100,000 แล้วก็เงินอีก 100,000 บาทเลยนะฮะ รีบเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไว้นะฮะ วันหนึ่งได้แค่3ครั้งนะฮะ ถ้าเข้าเอาความก็ได้ 300,000 แก๊งล็อกเก็ตได้ 300,000 EXP นะฮะ แต่จะทันหรือเปล่าครับ ชิโกริต้าฮิลก่อนครับ นี่ครับ ความสามารถฮิลได้แค่ตัวเดียว นะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่าร่าง2จะฮิลแรงขึ้นหรือจะเปลี่ยนท่า น่าจะฮิลแรงขึ้นใช่ไหม ถ้าท่ามันไม่น่าจะเปลี่ยนนะมั้ง ปล่อยสายฟ้าไปครับ นี่ครับ เป็นธาตุน้ำทั้ง2ตัว แต่ก็ไม่เข้า <laughs> อุ้ย เพิ่มเลือด โอ้โห มันตายยากครับ อีกนิดเดียว ปล่อยครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะพอตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ไปต่อที่เรือเจ้าสำราญนะ <laughs> เฮ้ย เรือที่เราแพ้ ไม่แพ้ <laughs> เกือบแพ้ครับ ไปครับ ไปที่เรือเจ้าสำราญกันเลย นี่ครับ อย่างที่บอกครับ วันนี้วันอาทิตย์ครับ เปิดทั้ง2ทีมเลย เราจะเข้าอควาก่อนแล้วกันนะ <laughs> พี่คือตอนนี้ยังไม่ค่อยจำเป็นนะ เราต้องการตังค์ครับ ไม่รู้เอาไปทำไมนะ ตังค์ก็เก็บไปเยอะมากนะ รู้สึกว่าหลังๆก็ใช้เยอะด้วยนะ หลังๆแรกๆก็จะน้อยอย่างเงี้ยครับ แต่มันดูดซับอีกแล้วครับ <laughs> มันจะแพ้อีกไหมฮะ ปล่อยสายฟ้าเลยครับ โอ้พ่นไฟ โอ้ เรียบร้อยครับ ฮิว เลือดเต็มเลยครับ เป็นเพราะโปเกมอนของเราแข็งแกร่งขึ้นด้วย แล้วก็ มีตัวฮิวให้อย่างนี้ครับ เพิ่มเลือดให้เรื่อยๆ เป็นระยะอย่างนี้ก็คงจะตายยากหน่อยสำหรับอุชิซูเปเตะของเรานะฮะ ไปแล้ว จังหวะแก้การใช้ท่านะจะมีด้วยนะ เนี่ยคือเนี่ยเวลามันใช้ท่านะเราให้นี่ครับ ใช้ท่าปุ๊บเนี่ย ทีมนั้นก็หยุดเลย เราอยู่ที่สถานะของท่าด้วยนะฮะว่าท่าของเรามีติดสตันไหมหรือว่าแค่ปล่อยเฉยๆครับ เพราะบางตัวแค่ปล่อยเฉยๆอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นอย่าง ปล่อยแล้วแบบ มันจะถอยหลังนะฮะ บางตัว เวลาปล่อยเสร็จมันจะถอยหลัง จะลองดูว่ามีไหม เนี่ยครับเวลาเป็นอย่างเงี้ยครับ มันจะหยุดการใช้ท่านะฮะ เวลา ศัตรูใช้ท่าเราก็หยุดได้ เดี๋ยวดูนะฮะ มันจะปิ้งเนี่ยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ทุบสวนกันไปครับ มันก็จะหยุดนะฮะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับการหยุดใช้ท่าของศัตรูนะ แต่ใช้ได้แค่แบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าไปประลองนี่เราทำอะไรไม่ได้นะฮะ ประลองคือจะเล่นอัตโนมัติเลย ครับ เรียบร้อยครับ เงิน 100,000 บาท ก็ประมาณนี้เรือเจ้าสำราญนะครับ ได้รางวัลอีกแล้วครับ โอเวล13ฝึกสัตว์เลี้ยงนะครับ เปิดฟังก์ชันใหม่ เรียบร้อยครับ ขึ้นเลเวล นะ นี่ครับ ฝึกสัตว์เลี้ยง เราอัพให้เต็มเลย เวลโปเกมอน ซึ่งถ้าเกิดว่าจะขึ้นเวลโปเกมอนนะฮะ มันจำกัดที่เลเวลของเทรนเนอร์ด้วยฮะ เนี่ย อ่านตรงนี้แป๊บนึง นี่ตรงนี้ เห็นไหม ไม่เกินเลเวลเทรนเนอร์ 13 นะฮะ คือเราเลเวล 13 อยู่นะฮะ ในการอัปเกรดก็จะขึ้นเวล 14 ไม่ได้ เราจะตันที่เลเวล 13 ก่อนนะฮะ ซึ่งถ้าเราเวลขึ้นไปเรื่อยๆ โปเกมอนก็จะขึ้นตามนะฮะ แต่หลังๆนี้ก็คงขึ้นยากหน่อยนะ <laughs> ไม่มีตังค์นะฮะ เพราะนี่ครับ การใช้ตังค์ในการอัปเกรดมันต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามเลเวลเลยนะ กี่พันกี่พันแล้วก็ไปหมื่นนะฮะ แล้วก็ต้องใช้ EXP ด้วย เนาะ ก็เปลืองเหมือนกันนะครับ แต่ก็ต้องเข้าแก๊งล็อกเก็ตด้วยนะ เพราะว่าไม่งั้นไม่มี เขาเรียกว่าอะไรวะ EXP นะฮะ ไม่มี EXP ในการเลี้ยงดู เดี๋ยวจบแค่ด่านนี้ก่อนแล้วกันนะ ชนะด่านนี้แล้วก็ เอาค้างเลย นะ ไม่รู้ว่าจะทันเมือง เอนจูหรือเปล่านะฮะ ลุย โอ้แต่ทีมนั้นก็เก่งครับ ชิบุเกะทุบเข้าไป นี่ครับตาย แนะนำว่าทีมเนี้ยควรใช้ไว้นะ ไอตัวหินเนี่ย อิชิซึปะเตะเนี่ยควรจะใช้ไว้นะ เพราะหลังๆอ่ะมันจะต้อง มีตัวที่ยืนข้างหน้าให้นะ ดูไว้อย่างนี้ครับ เช่นอิชิซึปะเตะนี่ตายแล้วนะ แล้วชิโกริต้าก็ไม่ได้มีความแข็งแกร่งอะไรเลยนะ แต่มาดูว่าทีมนั้นนะ ดูครับ เลือดลดอย่างไวเลยอะ นี่คือไวนะ นี่แต่เรามีฮิวครับ ก็ยังดีครับที่ตัวยืนข้างหน้าเรามี skill เพิ่มเลือดอยู่ฮะ ไม่อย่างนั้นตายนะฮะ แล้วดูครับ มันพ่นมาทีอย่างเงี้ย แล้วก็ฮิวได้เรื่อยๆครับ <laughs> ความสามารถของเรานะฮะ ซึ่งสีส้มจะขึ้นเรื่อยๆนะฮะ จากการที่เราตีศัตรูหรือศัตรูตีเรานะ เธอชิโกริต้าเราก็เลยมีเลือดยืนข้างหน้าได้ เดี๋ยวรอสัก พอทีนั้นเนี่ยครับ แล้วก็พ่น <laughs> ไม่ใช่พ่นดิ ปล่อยสายฟ้าไปนะฮะ พ่นไฟออกมา ตัวนี้ก็โกงครับ เพิ่มเลือดเรื่อยๆก็เรียบร้อยครับ ถ้าข้างหน้าไม่ใช่ชิโกริต้าป่านนี้ทีมเราอาจจะมีสิทธิ์แพ้นะ เพราะว่าชิโกริต้านั้น มี skill เพิ่มเลือดอยู่นะ อย่างที่รู้กัน ห่างกัน โอ้ย2 ดาวเองนะ เลเวล 14 นะ ไวมากครับ <laughs> ก็เช่นเคยครับ หมดเวลาของเราแล้วนะฮะ เราเนี่ยเมือง อะไรอะ เมืองงงเอ็น <laughs> ทำไมมีงงงู2ตัวเลยช่างมันครับ ปล่อยมันไปครับวันนี้ครับ part ที่ 6 นะของ Mega สงครามสัตว์เลี้ยงนะฮะขอจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ว่า อยากรู้อะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะฮะ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยฮะสำหรับวันนี้ครับ Mega สงครามสัตว์เลี้ยง part ที่ 6 ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ